สบายดีพ่อแม่พี่น้องที่อยู่ในลาวและยู่ตั้งประเทศและก็สบายดีพ่อแม่พี่น้องเอฟซีต้งฟังไทเบอร์ส,สุขคูุ่คนนะเมื่อนี้นะมีสองเรื่องนะจะเอารวมเข้าเป็นเรื่องเดียวกันเลยนะเพราะว่ามันคล้ายๆคือกันนะก็อ,อยู่ทางสโปโปลโาวแหละนะอ่าเรื่องแบบอิดหั่นนะตำรวจยกุ้มบ้านมาลงมาเก็บเงินค่าบักซอนำกรรมมาก้อนคนละสามสิบพันกะีบนะ และยังเสียเป็นรายเดือนอีกซาวพันกิีบต่อเดือนแบบนี้มันทึกต้องบอนะพละเมืองเราทุกคนควรมีสิทธิ์อาศัยอยู่ทุกที่ของประเทศเราโดยโบได้เสียค่าให้ปอกศสานะหรือว่ากองหลอนบ้านเพราะพวกเฮาโบแม่นคนตั้งซาทแทมเฮาเป็นกรรมกรอีกนะเสียค่าบักซางให้เจ้าของห้องแถวไปแล้วยังต้องมาเสียค่า ให้ตำลวดนะ่ะมันชี่ทึกบอแบบนี้กันยังเห็ดเนาะนะนะอันนี้ฮันเอฟซีมานส่งมาให้เดินนะนี่สมหน้าอันพวกพิวาคูธธดที่กับปัะสะสุนนะบ่ม,มีประเทศใดแลละเขาเห็ดนะก็คือมีแต่ประเทศลาวนะเก่วของลาวมันจิหู้อย่างนะแล้วคนที่ออกคำสั่งให้ลงเก็บเงินให้พวกกองหลอนเนะี่ยก็เป็นผู้ใหญ่ในประเทศนะออก คำสั่งมาเลทจังได้ประชาชนจะลืมตาอาปากได้นะพวกเก้วแต่งตั้งพวกนี้มาพวกเจ้าบุมีปัญญาที่จะให้เงินพวกเขาบ่บุมีปัญญาให้เงินเดือนพวกเขานี่พวกเจ้วบ่จจำเป็นต้องไปตั้งพวกเขามาให้ลําบากเดือนห้อนประชาชนเลยนะตั้งไหมให้ยังนงนะมีภัยอยากได้มาเขาหักษาความปลอดภัยม่องได้อันบอกว่าพวกเขามาหักษาความปลอดภัยขี้ลังงินแงะนะ เต็มไปทุกที่ทุกงมองถามกนพวกนี้เขาเห็นอย่างบอกเอกเห็นอย่างดักเดินยังคืนโทรไปหาบอกบ่าผมเมนหน้าที่นะสร้างให้แต่สร้างความเดือนนดฮ้อนนะและ้วการถ้าเกิดว่าอันคนตั้งซาตมานอนเฮือนนะหรือว่าคืออย่างเช่นพี่น้องทางฝั่งไทยหรือว่าคนไทยนะเขาเข้ามาหาแฟนเขาสู้มมาหาแฟนนะไปไล่จับ ำไมเขานะแนวใดที่ให้ได้เสื่อมเสียบ้านเมืองเฮ็ดเนวใดที่ให้ให้ประชาชนนั้นทุกไปหน้าเฮ็ดนะป่านนั้นเว้ายัางให้ประชาชนออแก้การด้วยพัฒนาย่ำได้ให้เขาที่อ้ออกมาได้เนี่ยนะกวนเป็นกรรมมก่อนนะเงินเดือนละห้าสิบพันนะถือว่ามันกระลายอยู่ไหนะค่าจ้างมือแล้วเท่าไรน,นะยุประเทศลาวหันนะซื้อเขา้าซื้อน้ำซื้อน้ซอนซื้อนี่เหลือบ่นะ จะเหลือฮอดใส่มีเงินเก็บบอกเอาเมือ่อเอาเมือเอม่อโซนเมื่อเป็นสั้นจีนะ่ะอันนี้กัเป็นอันเจดที่สองอันนี้ฮันยุทานนยทางภาคใต้อามาีิยุ่แข่งขมวนนะอันเรื่องที่สองยุททางภาคใต้นะอันเขียนแจ,จ้งการแจ้งการกระดาษเป้าและจำกาในบ้านเซนในบ้านั้งแน่นะ่ะอันนี้แห้งคักนะยุททางอา่เมืองปักซ่องแข่งจำปะซักอันนี้ฮัน เขาบอกว่าแจ้งการอิงไส่ทิสซี่นำคณะกองห้อยกุ้มเก้าพน,นเมืองปากซ่องแข่งจำปะซักเพื่อน,นอิงตามการตกลงเห็นดีนะเป็นเอกภาพของกองปรมเุื่อน,น่ะคณะน่วยพักบ้านนะในบ้านหาตาเยกเสือเพือน,นะตายกเสือนะเืือเพื่อน,นโอ้ตายกเสือเพือน,นะซื้อกับแม่แม่ซ,ซื้อคนเราละ ข้างวันที่เซลสองเดือนสองปีสองพันเิบห้าันขนนะตั้งแต่เดือนที่เล็้วนะในบ้านตายกเสือแบบนะแจ้งการถึงหัวหน้าน่วยปโกศโน่วยนะตลอดพ่อแม่ประสาวหน่วย6และน่วยเจ็นะครับทราบทั่วถึงกันว่าแจ้งการให้หัวหน้าปโกเโนะ่ะแล้วก็โปอย่างกับโบเห็นนะลงระดมเก็บเงินนะห้า กิโลกาแฟเออนะเต่ละครอบครัวนะคะเป็นเงินโสดอีกห้าสิบพันกีบเพื่อประกอบเข้าในเงินการคองสองกำลังเพื่อให้ได้ตามคาดหมายโชคปีสองพันสิห้านะฉะนั้นทางในบ้านตายเนือกเสือนะเออจึงแจ้งการมายังหัวหน้าน่วยปกสศน่วยจะตั้งประวัติ ปฏิบัติย่างเข้มงวดมาลงอันตาจ้ำนายบ้านพร้อมนะนายบ้านนะตาเนื้อเสือพนันเออนะอ,อ,นะอันเก็บเงนินเก็บตั้งเงนินเก็บตั้งกาแฟอันเห็นพอยุททางภาคใต้เขาให้ชวนกาแฟเมืนอนวะ่คือพวกเจ้าจะเก็บอันแบบนี้นะพวกเจ้าจะเห็ดประชาชนเลื่อนหอนไปหน้าแต่รอดเลื่อนหอนไปติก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 ,ตก คนยู่ในประเทศลาวนะเป็นยังต้องเสียค่าบักเสาแสดงว่าพวกแก้วเศร้าแผ่นดินพวกแก้วยู่ตัวนะ่ะนะแสดงว่าพวกแก้วนะ่ะนะนะได้เศร้าแผ่นดินตัวเองอยู่นะหนึ่งแล้วกระซองเขาคิดว่าพวกแก้วประม่นผลละเมืองในประเทศนั่นนะบม่มีประเทศอะไรเขาเฮ็ดได้นะ่ะนอกจากวพวกแก้วนะมีแต่แก้วเท่านั้นที่เขาคิดแบบนี้ได้ เอาอากองรอนมาเนี่ยนะตั้งกองรลอนมาบอกว่าเอามาคุ้มครองความปลอดภัยในประเทศนะป้องกันความสงบฝันแบบนะสงบเนาะเห็นบะนะเขาประจานทึมๆทึมๆอย่างนั้นนะจากน้อยก็ไป ปั๊บใหม่คนมาพักเซาหเงินนี่ไปปั๊บใหม่พักเซาหเงินนั้นลงไปเก็บเงินเฮือนนี่ลงไปเก็บเงินเงือนน,น,นนั่นนะมันเป็นเรื่องดีบอนะคนลาวเขาไม่สิทธ์ไปทั่วที่นะอยู่ในพื้นแผ่นดินลาวนะจ้างเหนือฮอดใต้เขาไม่สิ์ไปเบิร์ดเขามีสิทธ์พักเซาวเบิร์ดนะมีแค่บัตรประชาชนอันเดียวฮันะใส่ได้จ้างเหนือฮอดใต้นะ อันนี้ในพวกแก้วกับไปไล่เก็บเงินนำํำข่าโอ้นะเขาเป็นกรรมกรคิดว่าเงินเดือนเขาเท่าไรแหละคนมาเฮ็ดเบียกยียย่เวียงในส่วนหลายจะทึกนะส่วนหลายจะทึกคนที่อ่าจากทิ่นอื่นมาอยู่เวียงนะจะทึกเก็บเงินกับพวกนี้นะเก็บเงินนี่กะค่าผักเสวค่าห้องแถวค่ากินค่ายู่ ค่าตำรวจค่าปกสค่าน้ำมันลดเออชีวิตนี่หาเงินนะเอาแต่ว่ามือโซนมือแล้วนะนะป่านนั่นนี่อยากให้ประัสจะนทันออกกับความทุกข์ยากด้วยาก,การพัฒนานะเป็นอีกห้าสิบปีข้างหน้าสู่กบได้ออกประปุบนแบบนี้เขาก็ไม่ได้ออกหรอนะออกกับการด้วยพัฒนานะเบิงไหมสภาพเขา หาเศร้ากินข้าพวกเกายังไปคุดไทยเอาเงินน้ำเขาเขาอยู่นะเจ้ให้พวกเขาออกกับการด้วยพัฒนายุใสหาแต่แนวมาตัวให้คนย่องยอสมเสยนะป่านนั้นทันถ้าเกิดว่าเรื่องนี้เขาอ้องมาเบ้าเนี่ยีว่าว่าเขา,สาใส่ห้ไปสีอีกนะอันประธานประเทศนั้นเขาคือจีบุฮูบูเห็นหรอกเขาบอกว่า คนที่ให้ลงไปเก็บเงินเรื่องนี้นะเป็นคนใหญ่อยู่ในประเทศแหละเป็นตำรวจาย่อีกนะเขาสร้างให้ลงไปเก็บมันจเจริญไหมซุมเซยไหมนะเสียทั้งเงินเสียทั้งกาแฟเออเอา้าเจริญ